ทำไมถึงเรียกฌานโลกี ฌานโลกีหมายถึงเราทำขึ้นเข้าพุทธไปพอออกมาก็คิดอยู่เหมือนเดิม ถ้าไม่ทำขึ้นก็ไม่เข้าก็ถือว่าเสื่อม ฮะจริงไหม ก็เห็นผู้หญิงผ้าหลุด มันมันคิดมันมันไม่สงบแล้ว เห็นไหม สัญญาตัวนี้ก็ปรุงไปแล้ว เห็นไหมเกิดเป็นอารมณ์มาแล้วได้เดินกลับไป ไปถึงอาสมยังคิดอยากมีเมียเลย
อืม
เห็นไหม นี่ มันเป็นอย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้นโลกุตระมันไม่ใช่อย่างนั้นท่านกล้วย
มันต้องเป็นเป็นเอง
เป็นเอง
มันเป็นเอง
มันถึงไม่เสื่อมไงเพราะเราไม่ได้ทำ
อ๋อ
มันต่างกันตรงนี้ ฮะ ไม่ได้ทำ อย่าลืมนะ ถ้าถึงอรหัต ผลเนี่ยหมดจิตจริงๆเนี่ยจะไม่ได้ทำความเพียรเลย อ่าเขาก็จะมาเถียงว่าหลวงปู่มั่นทำไมเดินจงกรมอ้าวเดินจงกรมนั้นเดินออกกำลังกายก็ได้หรือแบบอย่างท่านเดินเป็นแบบเป็นเนติให้คนรุ่นหลังก็ได้ ถ้าหมดจริงๆจะไปทำทำไม จำไว้นะพระที่ยังไปเดินหาสถานที่อย่างนั้นอย่างเงี้ยอยู่เนี่ย อ่าไปทำความเพียรพาไปถ้ำไปภูอยู่เนี่ยนะแสดงว่านั้นยังไม่หมด จริงไหม ยังไม่หมด นะ กล้าพูดเลย นะ อ่าถ้าหมดแล้วจะแสวงหาทำไม เข้าใจไหม ดูง่ายๆนะ จำไว้ ถ้ายังไป หาถ้ำหาภูอยู่นะ ทำความเพียรอยู่เนี่ยนะ องค์นั้นยังไม่หมด จำไว้ ถ้าหมดจริงๆจะไปทำทำไม ฮะ ทำเอาอะไรอีก จริงไหม ในเมื่อโลกุตระธรรมหรือเป็นออโต้และศีลสมาธิปัญญาที่เป็นเองแล้วเนี่ยหรือเรียกว่าอนันตริยสมาธิ สมาธิเชื่อมต่อเหมือนสายน้ำแล้วเนี่ย เห็นไหมแล้วจะไปทำทำไม นั่งอยู่เนี่ยมันก็เป็นบึ้ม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 อยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
หลวงตากลัวกลัวมันเสื่อมครับ
ฮะ โอ้ยมันไม่เสื่อมไอ้กลัวอยู่นี่แสดงว่ายังกลัวอยู่แสดงว่ามึงเลิกเริ่มทำไปถ้ายังกลัวอยู่ จริงไหม มันหมดแห่งความกลัว กลัวนี่ก็ทุกข์ รำคาญนี่ก็ทุกข์